ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Resident Evil ครับ บอสตัวไหนใน Resident Evil ที่แข็งแกร่งที่สุด หัวข้อนี้มีคนขอเข้ามาครับ แต่คำว่าโหดที่สุดในที่นี้เป็นในมุมของเนื้อเรื่อง ไม่ใช่ส่วนของ gameplay เพราะสำหรับผู้เล่นที่เก่ง ทุกตัวก็คงจะดูง่ายไปหมด แต่ในเมื่อการจัดอันดับนี้ไม่ได้อ้างอิงจากแหล่งข้อมูลอื่น เราจึงต้องมีกติกาในการให้คะแนน โดยผมจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนก็คือ ความสามารถในการต่อสู้ จุดอ่อน และสาเหตุที่ถูกกำจัด โดยจะแบ่งออกเป็นอย่างละ ห้า คะแนน เต็ม สิบห้า คะแนนครับ โดยมาตรฐานขั้นต่ำสุดถูกวางเอาไว้ที่ซอมบี้ลูกกระจอก ที่เดินช้า ตีประชิด เป็นความสามารถในการต่อสู้ หนึ่ง คะแนน เป็นผู้ติดเชื้อที่อยู่ล่างสุดของห่วงโซ่ จุดอ่อนได้ หนึ่ง คะแนน และถูกฆ่าตายได้ด้วยอาวุธทั่วไป อย่างปืนพก ปืนกล หรือมีดธรรมดา สาเหตุการตายได้อีก หนึ่ง คะแนน รวมแล้วคะแนนต่ำสุดที่เป็นไปได้ใน list นี้จึงเป็น สาม คะแนนนั่นเองครับ บอสคนที่หนึ่ง ดิมิเทรส จาก Resident Evil Village หนึ่งในหลอดผู้รับใช้มิแรนดา มีพลังในการฟื้นฟูตัวเอง และสามารถสร้างกรงเล็บที่ตัดผ่านกรงเหล็กได้อย่างสบายๆ แต่ดิมิเทรสสามารถโจมตีได้ในระยะประชิดเท่านั้นได้ สาม คะแนน ดิมิเทรสมีร่างกายที่ไร้เทียมทาน จนกระทั่งเธอถูกอีธานแทงด้วยมีดแห่งดอกไม้มรณะ ทำให้กลายร่างเป็นมังกร ที่ถึงแม้จะตัวใหญ่และบินได้ แต่ก็ทำให้เธอเสียความไร้เทียมทานไปด้วย แต่นั่นไม่ใช่จุดอ่อนเดียวของดิมิเทรส เพราะนอกจากจุดอ่อนภายนอกแล้ว เธอยังมีโรคประจำตัวที่ทำให้เธอต้องดื่มเลือดอยู่เรื่อยๆ จึงเป็นไปได้ว่าหากดิมิเทรสไม่ได้ดื่มเลือดในระยะเวลาหนึ่ง ต่อให้ไม่ถูกมีดแห่งดอกไม้มรณะแทง เธอก็จะเสียร่างที่ไร้เทียมทานไปอยู่ดี ทำให้ในส่วนของจุดอ่อนเธอได้ไป สาม คะแนน และถึงแม้ว่าดิมิเทรสจะอึดกว่าซอมบี้ต๊อกต่อยทั่วไป แต่เธอก็ยังถูกฆ่าตายได้ด้วยอาวุธธรรมดาอยู่ดี จึงได้ไปอีก สอง คะแนน รวมแล้วเป็น แปด คะแนนครับ บอสคนที่สอง เอฟเวอรีน จาก Resident Evil ภาคที่ เจ็ด ผลการสร้างอาวุธชีวภาพในรูปของเด็กผู้หญิง โดยกลุ่มอาชญากร The Connections มีพลังในการแพร่เชื้อและควบคุมผู้ติดเชื้อให้ทำตามคำสั่งได้ ทำให้เธอสามารถสร้างลูกสมุนเพิ่มได้เป็นจำนวนมาก แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งก่อนจะควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ ทำให้ได้คะแนนไป สามจุดห้า คะแนน โดยความที่ร่างกายไม่สมบูรณ์ ทำให้เอเวอรีนแก่เร็วกว่าคนปกติมาก แค่ สาม ปีเธอก็เปลี่ยนจากเด็กไปเป็นแก่ คิดว่าถ้าถึงปีที่สี่ เอเวอรีนคงแก่ตายไปเองแล้วครับทำให้ในส่วนนี้เอเวอรีนได้ไปแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้น ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับอีธาน เอเวอรีนกลายสภาพเป็น บี โอ ดับเบิลยู ขนาดใหญ่ ที่อาวุธธรรมดาไม่สามารถทำอะไรเธอได้ ทำให้คริสต้องโยนปืนอัลเบิร์ต ศูนย์หนึ่ง ที่มีกระสุนสำหรับต่อสู้กับอาวุธชีวภาพโดยเฉพาะมาให้ ทำให้เอเวอรีนถูกกำจัดในที่สุด โดยความที่ปืนอัลเบิร์ต ศูนย์หนึ่ง เป็นอาวุธเฉพาะทาง ทำให้ในส่วนนี้เอเวอรีนได้ไปอีก สี่ คะแนน รวมแล้วได้ แปดจุดห้า คะแนนครับ บอสคนที่สาม ไฮเซนเบิร์ก จากเกม Resident Evil Village หนึ่งในหลอดผู้รับใช้มิแรนดา มีพลังในการควบคุมสนามแม่เหล็ก ทำให้เขาสามารถควบคุมโลหะต่างๆรอบตัวได้ จนกลายร่างเป็นบอสโลหะขนาดมหึมา ได้ไป สี่ คะแนน แต่ถึงไฮเซนเบิร์กจะมีพลังในการต่อสู้ที่น่ากลัว พลังของไฮเซนเบิร์กกลับไม่สามารถใช้ได้ในพื้นที่ที่ไม่มีโลหะ ทำให้เขาจะเก่งเฉพาะในพื้นที่ของตัวเองเท่านั้น ในส่วนของจุดอ่อนจึงได้ไปอีก สอง คะแนน ไฮเซนเบิร์กถูกอีธานฆ่าตายด้วยรถถังที่สร้างจากโพลิเมอร์ที่ไฮเซนเบิร์กไม่สามารถควบคุมได้ ถึงอย่างนั้นรถถังก็ไม่ได้มีอาวุธอะไรที่ดูพิเศษเลย อาวุธหลักมีแค่ปืนกลกับปืนใหญ่เท่านั้น แต่ก็ยังต้องยิงอยู่นานกว่าจะตาย ทำให้ได้ไปอีก สามจุดห้า คะแนน รวมแล้วเป็น เก้าจุดห้า คะแนนครับ บอสคนที่สี่ เอ็กเซล่า จิโอเน่ จากเกม Resident Evil ภาคที่ ห้า เจ้าหน้าที่ระดับสูงของบริษัทไทรเซลที่มาร่วมงานกับอัลเบิร์ตเวสเกอร์ในการวิจัยเชื้อโอโรโบลอส แต่ภายหลังเธอก็ถูกหักหลังและติดเชื้อซะเอง ทำให้เอ็กเซล่ากลายสภาพเป็น บี โอ ดับเบิลยู ขนาดใหญ่ที่อาวุธทั่วไปไม่มีทางเอาชนะเธอได้แน่นอน ทำให้ได้จากส่วนนี้ไป สี่ คะแนน ถึงอย่างนั้นเอ็กเซล่าก็ยังมีจุดอ่อนเดียวกันกับไฮเซนเบิร์ก เพราะสิ่งที่ทำให้เอ็กเซล่ากลายเป็น บี โอ ดับเบิลยู ขนาดใหญ่ได้ ก็คือศพจำนวนมากที่อยู่รอบๆ หากว่าเธอต้องสู้ที่อื่น เอ็กเซล่าก็จะอ่อนแอลงอย่างมาก ทำให้ในส่วนนี้เธอได้แค่ สอง คะแนนเท่านั้น เอ็กเซล่าเป็นหนึ่งในบอสที่ตายด้วยอาวุธที่อลังการที่สุดในประวัติศาสตร์ Resident Evil นั่นคือถูกยิงด้วยเลเซอร์จากดาวเทียม แถมยังต้องยิงหลายครั้งด้วยกว่าจะตาย ทำให้ได้จากส่วนนี้ไปอีก สี่จุดห้า คะแนน รวมแล้วเป็น สิบจุดห้า คะแนนครับ บอสตัวที่ห้า ฮาโอส จากเกม Resident Evil ภาคที่ หก บี โอ ดับเบิลยู ขนาดใหญ่ที่คาร่าสร้างไว้เป็นแผนสำรองในสถานีวิจัยใต้น้ำ เผื่อว่าเธอตายก่อนที่จะทำลายโลกได้สำเร็จ ฮาโอสจึงไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการต่อสู้ แต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแพร่เชื้อซีไวรัสเข้มข้นออกไปทั่วโลก ทำให้ฮาโอสไม่มีพลังโจมตีอะไร นอกจากการปัดมือไปมา แต่ก็ได้ความได้เปรียบจากร่างกายที่มีขนาดใหญ่ ทำให้ฮาโอสสามารถโจมตีได้รุนแรงขึ้น ในส่วนนี้จึงได้ไป สาม คะแนน จุดอ่อนของฮาโอสคือการที่มันถูกกำหนดให้ถูกปลุกขึ้นมาหลังจากที่คาร่าตาย ทำให้มันตื่นขึ้นมาทั้งที่ยังไม่สมบูรณ์ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าฮาโอสอ่อนแอลงเลย เพราะเราไม่มีโอกาสได้เห็นร่างสมบูรณ์ของมันนั่นเอง ในส่วนนี้ได้ไปอีก สี่ คะแนน ในการต่อสู้ คริสและเพียสใช้อาวุธทุกอย่างที่มี แต่ก็ยังไม่สามารถฆ่ามันให้ตายได้ จนกระทั่งสุดท้าย เพียสได้ใช้พลังไฟฟ้ายิงใส่ ทำให้มันตกลงมาตายเพราะแรงระเบิดของสถานีใต้น้ำ ถึงแม้การตายด้วยแรงระเบิดของสถานีจะเป็นการตายที่ดูอลังการ แต่ผมยังแอบรู้สึกว่าพลังไฟฟ้าของเพียสไม่ได้รุนแรงมากขนาดนั้น จึงได้จากส่วนนี้ไป สามจุดห้า คะแนน รวมแล้วเป็น สิบจุดห้า คะแนนครับ บอสคนที่หก อเล็กเซีย แอชฟอร์ด จากภาคโค้ดเวโรนิกา ผู้ค้นพบเชื้อ Ancient Virus ในมด และนำมาวิจัยรวมกับเชื้อทีไวรัส จนเกิดเป็นเชื้อทีเวโรนิกาขึ้นมา เธอจึงนำเชื้อนี้มาใช้กับตัวเอง ซึ่งเธอต้องหลับอยู่ในหลอดจำศีลเพื่อปรับสภาพร่างกายให้เข้ากับเชื้อนานถึง สิบห้า ปี เมื่อตื่นขึ้นมา อเล็กเซียก็สามารถปล่อยไฟได้ และควบคุมแมลงติดเชื้อรอบตัวได้เหมือนกับมดราชินี น่าเสียดายที่แมลงและ บี โอ ดับเบิลยู ส่วนใหญ่ที่เธอสามารถควบคุมได้ไม่ได้แข็งแกร่งนัก จึงได้ไปแค่ สามจุดห้า คะแนน ถึงอย่างนั้นร่างกายของอเล็กเซียก็มีความทนทานระดับเดียวกันกับ บี โอ ดับเบิลยู ส่วนใหญ่ ถึงแม้อเล็กเซียจะสามารถกลายพันธุ์ได้หลายร่าง แต่ก็ไม่ได้ดูทรงพลังเหมือนกับ บี โอ ดับเบิลยู ชนิดอื่น ที่สามารถกลายพันธุ์ได้หลายขั้นเหมือนกัน ทำให้ได้ไปอีกแค่ สามจุดห้า คะแนน และในฉากสุดท้าย อเล็กเซียก็ถูกกำจัดด้วยปืน Linear Launcher ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสู้กับอาวุธชีวภาพโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นอาวุธพิเศษที่หาไม่ได้ทั่วไป จึงได้ไปอีก สี่ คะแนน รวมแล้วเป็น สิบเอ็ด คะแนนครับ บอสคนที่ เจ็ด เนเมซิส จากเกม Resident Evil ภาคที่ สาม เป็นการรวมตัวกันระหว่างไทแลนด์ที่ หนึ่งศูนย์สาม กับปรสิตเนเมซิสอัลฟาที่ช่วยให้มันมีความฉลาดมากกว่า บี โอ ดับเบิลยู ทั่วไป ทำให้สามารถใช้อาวุธได้หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นปืนกลหนัก ปืนพ่นไฟ หรือ rocket launcher นอกจากนี้มันยังสามารถกลายพันธุ์ได้ต่ออีก สอง ร่าง ทำให้เนเมซิสกลายเป็น บี โอ ดับเบิลยู ที่สามารถโจมตีได้อย่างหนักหน่วง และยังตายยากมากๆอีกด้วย จึงได้ไป สี่ คะแนน จุดอ่อนของเนเมซิสยังคงเหมือนกับไทแลนด์ชนิดอื่นๆ คือความฉลาดที่ไม่ได้มากมายนัก ทำให้ถึงแม้จะทำตามคำสั่งได้ ใช้อาวุธได้ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่สามารถวางแผนวางกับดักต่างๆได้ดี แต่จุดอ่อนนี้ก็ถูกทดแทนด้วยความตายยากและมีหลายร่างนั่นเอง ทำให้ได้ไป สาม คะแนน เนเมซิสเป็นบอสอีกตัวหนึ่งที่ตายอย่างอลังการ เพราะกว่าจิลจะสามารถเอาชนะเนเมซิสร่างสุดท้ายได้ เธอจำเป็นต้องยิงปืนใหญ่ railgun อยู่หลายครั้งกว่ามันจะตาย ทำให้ได้ไปอีก สี่ คะแนน รวมแล้วเป็น สิบเอ็ด คะแนนครับ บอสคนที่ แปด วิลเลียมเบอร์กินส์ จากเกม Resident Evil ภาคที่ สอง ผู้คิดค้นเชื้อ G ไวรัส แต่เพราะการโจมตีของหน่วย ยู เอส เอส ที่บริษัทอัมเบร่าส่งมา ทำให้เขาจำเป็นต้องฉีดเชื้อตัวนี้ให้กับตัวเอง และกลายสภาพเป็นสัตว์ประหลาด จุดแข็งที่สุดของวิลเลียม คือการมีเชื้อ G ไวรัส ที่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เขากลายเป็น บี โอ ดับเบิลยู ที่ฆ่าไม่ตาย และกลายพันธุ์ต่อได้ถึง ห้า ร่าง จึงได้ไป สี่ คะแนน แต่จุดอ่อนของวิลเลียมก็เหมือนกับผู้ติดเชื้อคนอื่นๆในช่วงแรก คือหลังจากติดเชื้อได้ไม่นาน สติปัญญาของพวกเขาจะลดลง ทำให้สุดท้ายวิลเลียมก็ไม่สามารถคิดวางแผนอะไรได้อีก ทำได้แค่ไล่ตามเชอรี่ที่เป็นเป้าหมายไปเรื่อยๆ แต่การเสียความสามารถในการคิดวางแผน ก็ถูกทดแทนด้วยการฆ่าไม่ตายนั่นแหละครับ ทำให้ได้ไป สาม คะแนน โดยพลังของเชื้อ G ไวรัส ทำให้อาวุธธรรมดาไม่สามารถฆ่าวิลเลียมได้อย่างแน่นอน กลุ่มของลีออน แคลร์ และเชอรี่จึงต้องนั่งรถไฟหนีออกมา แต่สุดท้ายวิลเลียมก็ตายเพราะการยิงขีปนาวุธถล่มเมืองแรคคูนซิตี้ ทำให้ได้ไป สี่ คะแนน รวมแล้วเป็น สิบเอ็ด คะแนนอีกเช่นกัน บอสคนที่ เก้า มิแรนดา จากเกม Resident Evil Village หญิงสาวผู้ได้รับพลังจากเชื้อราเมกาไมซิสโดยบังเอิญ เธอมีพลังในการแปลงกายเป็นใครหรืออะไรก็ได้ สามารถใช้ได้ทั้งในการพรางตัวและในการต่อสู้ นอกจากนี้เธอยังเป็นอมตะฆ่าไม่ตาย ถึงขนาดที่แม้แต่ผู้มีพลังติดท็อป สิบ ในคลิปนี้อย่างไฮเซนเบิร์กเองก็ยังไม่กล้าสู้กับเธอตรงๆ ทำให้เธอถูกบูชาดุจเทพเจ้า คงไม่มีผู้ติดเชื้อคนไหนเข้าใกล้ความเป็นพระเจ้าได้เท่ามิแรนดาอีกแล้วครับ เธอจึงได้จากส่วนนี้ไป ห้า คะแนนเต็ม โดยปัจจัยทั่วไป มิแรนดานับว่าไม่มีจุดอ่อนอะไรเลย โดยพลังของเธอคาดว่าไม่มีอะไรสามารถฆ่าเธอได้ แต่เธอดันมาเสียพลังไปหลังจากชุบชีวิตโรสขึ้นมา ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่เฉพาะทางและเกิดขึ้นยากมากๆ ทำให้ได้จากส่วนนี้ไปอีก สี่ คะแนน แต่ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายครับ ที่ตัวละครอย่างมิแรนดาที่เข้าใกล้ความเป็นเทพเจ้ามากที่สุดกลับต้องตายด้วยอาวุธธรรมดาเท่านั้น แม้จะไม่ได้ตายง่ายขนาดซอมบี้ลูกจ๊อกก็ตาม ส่วนนี้จึงได้แค่ สอง คะแนน รวมแล้วเป็น สิบเอ็ด คะแนนอีกเช่นกัน ก่อนจะไปพูดถึงตัวละครสุดท้ายกัน ผมขอแวะมาให้รางวัลชมเชยหน่อยครับ นั่นคืออัลเบิร์ตเวสเกอร์จากตัวเกม Resident Evil ภาคที่ ห้า หนึ่งในตัวร้ายที่มีบทบาทมากที่สุดในจักรวาล Resident Evil โดยพลังของทีไวรัสรุ่นต้นแบบทำให้เวสเกอร์มีพลังเหนือมนุษย์ทั้งความแข็งแกร่งและความเร็วทำให้เขาสามารถต่อยทะลุร่างของมนุษย์และหลบกระสุนได้อย่างง่ายดาย ถึงอย่างนั้นพลังของเวสเกอร์ก็ถือว่าเทียบไม่ได้กับบอสคนอื่นๆใน list นี้ อย่างเช่นดิมิเทรสที่สามารถใช้กรงเล็บทำลายกรงเหล็กได้อย่างง่ายดาย แถมยังยิงไม่เข้าทำให้เธอไม่จำเป็นต้องหลบกระสุนด้วยซ้ำ เมื่อมาคิดดูแล้วในด้านการโจมตีเวสเกอร์มีพลังไม่เท่าไทแลนด์หรือลิกเกอร์ด้วยซ้ำทำให้เขาได้ไปแค่ สองจุดห้า คะแนนเท่านั้น จุดอ่อนที่สุดของเวสเกอร์คือเขาต้องคอยฉีดยาเรื่อยๆเพื่อรักษาการควบคุมพลังเอาไว้ หากได้รับยามากหรือน้อยเกินไป พลังของเวสเกอร์จะไม่เสถียรทันที นอกจากนี้หากไม่มีอาวุธ เวสเกอร์ยังไม่สามารถโจมตีระยะไกลได้อีกด้วย แม้ว่าเขาจะสามารถเข้าประชิดศัตรูได้อย่างรวดเร็วก็ตาม แต่เมื่อนำมารวมกับการโจมตีที่ไม่รุนแรงนักทำให้ได้คะแนนจากส่วนนี้ไปแค่ สองจุดห้า คะแนนเท่านั้น ในฉากสุดท้ายสิ่งที่ฆ่าเวสเกอร์ได้คือระเบิด อาร์ พี จี ถึงแม้จะไม่ใช่อาวุธทั่วไปอย่างปืนพกหรือปืนไรเฟิล แต่มันก็ยังเป็นหนึ่งในอาวุธสุดคลาสสิกที่หลายตัวละครต้องเจอ ทำให้เวสเกอร์ได้คะแนนจากส่วนนี้ไปอีก สาม คะแนน รวมแล้วเป็น แปด คะแนน แต่ตัวละครเวสเกอร์มีลักษณะเหมือนตัวละครเป่ายิงฉุบครับ คือเราไม่สามารถบอกได้ว่าค้อนกรรไกรหรือกระดาษแข็งแกร่งกว่ากัน ซึ่งเราจะเห็นได้จากในภาคโค้ดเวโรนิกาที่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับอเล็กเซีย เวสเกอร์ก็เลือกที่จะหนีแทบจะทันที พอรู้ว่าตัวเองสู้ไม่ได้ แต่เขากลับสามารถเอาชนะคริสที่อเล็กเซียฆ่าได้ในภายหลัง เพราะเล่ห์เหลี่ยมของเวสเกอร์ไม่สามารถใช้ได้กับศัตรูที่มีพลังเหนือกว่ามากๆนั่นเอง ทำให้เวสเกอร์เป็นศัตรูที่น่ากลัวสำหรับผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ด้านการต่อสู้กับ บี โอ ดับเบิลยู แต่เมื่อเทียบกับ บี โอ ดับเบิลยู คนอื่นๆแล้ว เวสเกอร์ก็ถือว่าทำได้ไม่ดีนัก และคนสุดท้ายบอสคนที่สิบ ลิซ่าเทรเวอร์จากเกม Resident Evil Remake ถึงแม้ลิซ่าจะเป็นตัวทดลองเชื้อไวรัสหลายรุ่น แต่การโจมตีของลิซ่ากลับไม่มีอะไรพิเศษนัก นอกจากการเดินเข้าไปทุบเป้าหมาย ในส่วนนี้จึงได้ไปแค่สองคะแนน ถึงแม้ลิซ่าจะไม่ได้มีความสามารถในการต่อสู้ที่โดดเด่นเหมือนบอสคนอื่นๆ แต่ลิซ่าก็ไม่มีจุดอ่อนที่ทำให้เธออ่อนลงจากปกติเลยเช่นกัน แต่ก็ยังมีที่ต้องหักคะแนนอยู่นิดหนึ่ง คือลิซ่ามีการเคลื่อนไหวที่ช้าและโจมตีได้ในระยะประชิดเท่านั้น จึงได้ไปอีกสี่คะแนน ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะลิซ่าเป็นตัวละครที่ไม่เคยเจอกับอาวุธหนักเลย ทำให้ลิซ่าเป็นตัวละครที่ไม่เคยตาย และขึ้นชื่อว่าเป็น บี โอ ดับเบิลยู ที่ไม่มีวันตายจริงๆ ครั้งสุดท้ายที่เราได้เห็นเธอ คือตอนที่เวสเกอร์ยิงโคมไฟตกลงมาทับเธอ ซึ่งตอนนั้นลิซ่าไม่ตายแน่ๆ แม้แต่ตอนที่คฤหาสน์สเปนเซอร์ถูกทำลาย แฟนๆหลายคนก็ยังไม่เชื่อว่าลิซ่าจะตายในการระเบิดครั้งนั้น ทำให้ส่วนนี้เธอได้ไปห้าคะแนนเต็ม รวมแล้วเป็นสิบเอ็ดคะแนนครับ เพราะฉะนั้นเราจึงได้ตัวละครที่มีคะแนนสูงสุดสิบเอ็ดคะแนนเท่ากันถึงห้าตัว นั่นคืออเล็กเซีย มนุษย์กลายพันธุ์จากเชื้อไวรัสที่ทรงพลังที่สุด เนเมซิส บี โอ ดับเบิลยู ที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลไทแลนด์ วิลเลียมเบอร์กินส์ ผู้ติดเชื้อ G ไวรัสที่กลายพันธุ์ได้ถึงห้าร่าง มิแรนดา หญิงสาวอมตะ ผู้ได้รับการบูชาดั่งเทพเจ้า และลิซ่าเทรเวอร์ บี โอ ดับเบิลยู ผู้ไม่มีวันตาย เพื่อนๆคิดว่าห้าคนนี้ใครเป็นบอสที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล Resident Evil หรือถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีตัวละครไหนที่เหมาะจะขึ้นมาท้าชิงกับห้าตัวละครนี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ความเห็นเอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป เราไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ